या देवी सर्वभूतेषु विष्णुमायेति शब्दिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु विष्णुमायेति शब्दिता।
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC ทุกคนนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญนะคะทางพราหมณ์นะ ก็จะเป็นวันดีลาวปาวตีนะคะ ของพระแม่ลักษมีนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ พระแม่ลักษมีนะจ๊ะ เดี๋ยวคืนนี้แม่ครูจะทำพิธีนะคะ ทำพิธีบูชาไฟนะคะ ให้องค์แม่นะคะ ลักษมีนะคะ ลูกศิษย์ท่านใด FC ท่านใดนะคะ ที่อยากร่วมพิธีนะคะ สามารถส่งรายชื่อมาให้แม่ครูได้นะคะ ในการทำพิธีนะลูกนะ สาธุ สาธุจ้า